สวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆกับการเรียนสัปดาห์ที่แล้ว สนุกและทำใบงานของครูได้หรือเปล่าคะ ได้ตกแต่งใบงานให้สวยงามหรือเปล่าคะสำหรับสัปดาห์นี้ คุณครูมีความรู้ที่จะนำมาให้เด็กๆ ตามมาดูกันเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ที่นี่สวยไหม คุณครูพาเด็กๆมาต่างสถานที่ในช่วงที่เด็กๆต้องหยุดอยู่บ้านกันค่ะ เรื่องต่อไปที่เราจะเรียนกันนะคะ นั่นก็คือเรื่องของภาษาท่า นักเรียนอาจจะงงว่า เอ๊ะ ภาษาท่าคืออะไร ไปรู้ความหมายของภาษาท่ากันเลยค่ะ
จิ๊บจิ๊บมาแล้วจ้า ภาษาท่าหมายถึงภาษาทางนาฏศิลป์เสมือนเป็นภาษาพูด แสดงออกมาเป็นท่าทาง เป็นสื่อให้ผู้ชมได้เข้าใจ ภาษาท่าทำไม่ยากเลยนะคะ เราไปให้คุณครูสาลี่ทำให้ดูกันดีกว่าจ้าเด็กๆ
ท่าที่หนึ่งนะคะนักเรียนนั่นก็คือท่าตัวเราค่ะ คือการนำมือมาผิงที่อกนั่นเองค่ะ และถ้าเมื่อไหร่นะคะ ที่นักเรียนรู้สึกว่านักเรียนมีความสุข แล้วนักเรียนก็อยากจะยิ้มออกมา นี่ก็คือท่านาฏยศัพท์ค่ะท่ายิ้มนั่นเองค่ะ แต่ถ้านักเรียนรู้สึกว่านักเรียนทุกข์ใจขึ้นมา อยากจะร้องไห้ท่านี้เลยค่ะ ครูอยากให้นักเรียนฝึกลองทำในทุกๆท่าที่คุณครูทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะคะ เราไปดูที่ท่าต่อไปกันเลยค่ะ และท่าต่อไปนะคะมาดูกันเลยค่ะ นั่นก็คือท่าเศร้าอีกหนึ่งท่านะคะ สามารถทำแบบนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็นอกจากเศร้าแล้วยังมีท่าอาย เวลาที่เราไปไหนแล้วเรารู้สึกเขินอาย นี่คือท่าอายนะคะ แล้วก็ถ้าเราไปไหนอย่างเช่น เอ๊ะ วิวที่นี่สวยจังเลย เราต้องการจะมองจะดู นั่นก็คือท่านี้เลยค่ะ คือท่ามองค่ะ ไงกันบ้างคะสำหรับการเรียนในวันนี้ คุณครูสาแล้วก็น้องรำไทยได้เอาข้อมูลความรู้เกี่ยวกับเรื่องการเรียนภาษาท่ามาฝากแถมยังพาเด็กๆของคุณครูมาเที่ยวนอกสถานที่กันด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นเด็กๆของคุณครูจะต้องเป็นเด็กดีตั้งใจทำใบงานท้ายคลิปนี้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะส่งเฉลยไปในช่วงเย็นเด็กๆอย่าลืมตรวจนะคะว่าเด็กๆทำถูกต้องหรือไม่สำหรับวันนี้คุณครูสาขออนุญาตไปก่อนพร้อมกับวิวทิวทัศน์อันสวยงามตรงนี้เลยค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย